ချမ်းသာကိုကျန်းမာနဲ့လိုရာဆုတောင်းနိုင်ကြပါစေလိုရင်းဆုတွေလည်းတောင်းနိုင်ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေလို့မေတ္တာပို့သလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
อ้าวนะครับก็เป็นภาษาเมียนมานะพี่น้องชาวเมียนมาได้ร่วมบุญร่วมกุศลในวันลอยกระทงกันนะครับตอนนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ทำบุญติดต้นผ้าป่ามาตรงนี้พี่น้อง
จ้า
รับรองว่ามีของแจกแน่นอน
ครับ
ทำบุญหนึ่งร้อยบาทเอาแจกแจกวัตถุมงคลกันไปเลยเป็นท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
รุ่นแรกของวัดใหญ่
มาดูมาชมกันสักก่อนนะฮะ
มาเลยครับมาเลยพี่น้องไม่ต้องลังเลใจ
อ่า
ทำบุญหนึ่งร้อยบาทเป็นรุ่นแรกรุ่นหนึ่ง
รุ่นแรก
ของวัดใหญ่บ้านบ่ออ้าวตรงนู้นก็มี
ชุดละหนึ่งร้อยบาทขึ้นบนเมนได้เลยนะฮะ
เอาอธิษฐานแล้ว
ชุด จ้า
แต่ถ้าติดหนึ่งร้อยบาทเราแถมไปให้เลยแจกกันไปเลย
แจกท้าวเวสสุวรรณโน
เป็นรุ่นหนึ่งของวัดใหญ่บ้านบ่อ
ครับนี่แจกให้กับพี่น้องประชาชนคนใจบุญทุกท่านวันนี้เดินทางกันมาทั่วสารทิศ
เดินดูกันก่อนนะพี่น้องไม่ต้องตัดสินใจ เออถูกอกถูกใจแล้วก็ค่อยจับจองกันไป
ค่อยๆวางเลยลูก นี่สำหรับตอนนี้สายท่านประธานลงมาเลย
นี่สำหรับตรงนี้ พี่น้องเลือกฟังอะไรพูดฟังภาษาไทยภาษาเมียนมานะครับ
จ้า นี่
เชิญ
ครับ
มาร่วมบุญร่วมกุศล
ขออนุโมทนาบุญกับคุณน้าด้วย
น้องนะ
ร่วมเป็นเจ้าภาพพระป่าสร้างโบสถ์อีกหนึ่งร้อยบาท
โมทนาสาธุเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไป
จ้านี่นะครับตอนนี้สายทานสภาบุญนั้น มากันแบบไม่ขาดสายนะฮะตรงนี้ก็ใกล้จะหมดเต็มทนแล้วครับ
เสด็จแม่ ทำบุญหนึ่งร้อยบาทแจกไปเลยวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกของวัดใหญ่บ้านบ่อ
ครับ ต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณพี่บูชา
จ้า นอกจากจะมาสืบสานประเพณีแล้ว ได้มาปิดทองขอพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราให้ความเคารพเลื่อมใสและศรัทธา แล้วก็ยังได้ มาถวายสังฆทาน มาเลยครับพี่น้อง มาเลยครับ คนละไม้คนละมือ มากน้อยมากตามกำลังศรัทธา ครับ มาดูมาชมตรงนี้กันสักก่อนนะฮะ กระทงใบใหญ่ๆกระทงชุดพญานาคยังอยู่ตรงนี้นะครับยังไม่หมดนะฮะลูกใหญ่อยู่ตรงนี้ไม่อยู่ลูก รุ่นใหญ่ให้พี่น้องตั้งราคากันเอง ครับ พี่น้องตั้งราคาถูกใจให้ไปเลยแถมลอตเตอรี่ไว้อีกหนึ่งฉบับ ครับ ของเรามีทั้งให้ทั้งแจกทั้งแถม นะครับวันนี้ท่านมาแล้วมีแต่ได้กับได้อย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้มีโอกาสแล้วเราก็ต้องมาร่วมด้วยช่วยกับทางวัดใหญ่บ้านบ่อ มาตรงนี้พี่น้องไม่ทันต้องรอไปถึงปีหน้า จ้า แล้วก็ไม่แน่ใจว่าวัตถุมงคลที่แจกกันในปีนี้จะพอแจกหรือเปล่า ครับ นะครับเพราะ ไปไหนเลยให้เขาตั้งราคากันเองสองมาดูมาจับมาจองเป็นเจ้าของกระทงพญานาคตรงนี้กันสักก่อนให้พี่น้องตั้งราคากันเองเราไม่ตั้งราคา
ฉัน
ให้ลูกค้าตั้งราคากันเอง
ด้วยกัน
วันนี้ขอร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพต้นผ้าป่านะคนละหนึ่งช่อนะครับทำบุญหนึ่งร้อยบาทเอาเลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยอ้าวใครจะได้ตักมาตรงนู้นเลยครับ เอาสาธุ หนึ่งร้อยบาทครับ